เวลามันแห้งไอ้ตรงเขียวเนี่ยจะกลายเป็นลายสวยมาก นะครับเอาไปทำเรื่องของฟาซาดก็คือเป็นระแนงเป็นอะไรก็สวย อ่าแล้วตัวนี้ลำไม่ใหญ่เกินนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงนครนายกครับ ติดแม่น้ำนะทีนี้เรามาดูไผ่สองกอนี้ครับอันนี้จะแนะนำให้รู้จักจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำบ่อยอันนี้คือดำมาเลครับ Gigantochloa อ่าตัวนี้ Gigantochloa apus black บางคนอาจจะอ่าน apus black Gigantochloa apus black นะครับ ตัวนี้จะเป็นดำที่ไม่ใหญ่มาก ลุงกลมปลูกไว้ประมาณปีที่สิบสองเนี่ยนะลำประมาณด้ำจอบ ประมาณนิ้วครึ่งด้ำจอบแต่เนี่ยมันเพิ่งมาปลูกอยู่แปลงนี้กิ่งตอนเนี่ยมาประมาณเท่าปีที่สี่ลำประมาณเล็กกว่าด้ำจอบอีกเอ๊ะไม่ใช่ด้ำไม้กวาดอ่อนอีกนะครับนี่ เนี่ยประมาณหลอดดูดอะไรเนี่ยหลอดดูดชาไข่มุกนะใกล้ๆในดูนี่นี่นี่ดูนิ้วชี้ลุง ตัวเนี้ยขยายพันธุ์ง่าย หนึ่งตอนกิ่งสองอ่าเขาเรียกว่าไปขุดเง่าได้หมดเลย ง่ายมาก ไปดูทางใต้นะครับก็เผยแพร่ไปจากที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะโอ้โห หลายๆสวนเต็มไปหมดเลยสวนมิสเตอร์เคก็เยอะนะตัวนี้นะ เพราะว่ามันง่ายและลำมันก็สวยดีเวลามันแห้งนี่นะมันจะมีลายไอ้ที่สีเขียว <laughs> จะกลายเป็นลายครับ ลำมันจะมีเขียวคาดนะนี่นี่นี่เขียวคาดอย่างนี้นี่นี่นี่มาดูดิ อย่างเงี้ยครับเวลามันแห้งไอ้ตรงเขียวเนี่ยจะกลายเป็นลายสวยมาก นะครับเอาไปทำเรื่องของฟาซาดก็คือเป็นระแนงเป็นอะไรก็สวย อ่าแล้วตัวนี้ลำไม่ใหญ่เกินนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สิบสอง สิบสามปีมันก็ประมาณนิ้วครึ่งเหมือนกัน อ่าอันนี้ดำมาเลยครับให้รู้จักนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ